เอานะครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ผมมีสองทางซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำการเล่น Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft ในวันนี้มันคือการแกล้งเพื่อนที่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยคิดขึ้นมาแล้วนะผมไปทำการแกล้งทีมงานผมนะครับผมเนื่องจากว่ายูทูบเบอร์ที่ผมจะเอามาแกล้งนั้นยังไม่ว่างกันนะครับโอเคมาในการแกล้งทีมงานในรอบนี้นะครับเป็นอะไรที่แย่สุดๆเลยนะครับทุกคนครับมาดูกันว่ามันจะแย่ขนาดไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอทำนี่ก่อนดีกว่าทำ wall ก่อนนะครับผมไปโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการต่อสายดินนะครับจากบ้านเราไปบ้านเขานะครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมชั้นดีเลยนะฮะคือสายดินนี่คืออะไรที่แบบว่าถ้าเกิดเรากดทีนึงนี่คือแบบว่าโอ้โหเป็นโกโก้ครันช์เลยนะครับแล้วก็แอบไว้ก่อนนะครับเป็นรูแค่ตรงนี้พอนี่แอบไว้ตรงนี้นะครับนอนๆมันจะไม่มีใครเห็นเรานะครับว่าเราทำอะไรไว้นะครับทุกคนโอเคมาเราเตรียมแอบไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นนะครับทุกคนครับไปสวัสดีครับทุกคนในวันนี้ในเกมของ Minecraft กันอีกแล้วนะครับแต่ว่า Minecraft ในวันนี้ผมทำการพาทีมงานมาแข่งสร้างบ้านนะทุกคนนะโอเคถึงเวลาให้ผมให้เวลาสิบนาทีในการแข่งสร้างว่าใครสร้างสวยสุดไปเลย
เย่
เข้าสู่แบบว่าอยากใครอยากเลือกช่องไหนเลือกช่องนั้นเลยนะครับใครเลือกช่องไหนเลือกช่องนั้นเลยนะครับ มึงอยู่ช่องนี้ ยังอีกยังเข้าช่องเพื่อนอีกยังไม่เข้าช่องเพื่อนอีก ไปช่องนี้ เอาไปช่องกลับไปช่องเดิมไปกลับไปช่องเดิมโอเคไปเริ่มแข่งสร้างกันได้ครับน้องๆโอเคครับผมแน่นอนครับว่าการแข่งสร้างของเรานั้นมันจะต้องราบรื่นแน่นอนครับผมทุกคนฮะ เอาล่ะมาแข่งสร้างกันดีกว่านี่แต่ละคนนี่ผมว่าเขาตั้งใจสร้างกันมากๆเลยนะครับแข่งสร้างบ้านเอาบ้านให้มันสวยๆนะคือบ้านที่เราจะทำเนี่ยขอเป็นบ้านสวยๆได้ไหมแบบใครสวยสุดอะผมให้เงินเลยเออ
เอ๊ะโอ้ไอเบน
โอ้
เอ้ยมีมีเงินค่อยโอเคขึ้นหน่อย
ดูไฟอ่ะจริง
ห้าร้อยอะ
<laughs> โอ
โอ้
้
เออแล้วมัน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 มีเกณฑ์มีเกณฑ์เกณฑ์ยังไงบ้างอะ
เกณฑ์เหรอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยว ส่วนเกณฑ์เนี่ยผมจะส่งให้คนดังเป็นคนตัดสินผมจะไม่เป็นคนตัดสินเอง ผมจะส่งให้นะผมจะใส่คุณผมจะส่งให้นั่นน่ะวิสัทเฟิร์สตัดสินโอเคครับมาสร้างบ้านก่อนดีกว่าครับน้องๆคือบ้านที่พี่จะสร้างเนี่ยมันคือบ้านสำหรับจิตรกรเว้ยแต่ก่อนเนี่ยปิกัสโซเองเคยแบบว่าเลียนแบบบ้านพี่เอาไปสร้างบ้านเอาไปวาดในจิตรกรเขาว่าถ้าเกิดใครไม่รู้จักนะครับไม่เชื่อเกิดน้องๆไม่เชื่อกันเดี๋ยวน้องๆลองไป
โอ้โห
search หาภาพ Starry Night ดูอันนั้นน่ะภาพนั้นน่ะพี่เป็นคนให้แรงบันดาลใจเขาเอง
โห
ไม่ไม่รู้จักกันดีแล้วครับ
มึงก็แปะไว้ด้วยก็ได้ Starry Night อ่ะมันเป็นความรู้ไม่ใช่ปิกัสโซด้วยเฮียได้ไข่แวนโก้ไอ้เหี้ย แวนโก้
เออ
โอเคมามาสร้างก่อนดีกว่ากูสร้างอะไรกูเนี่ยเออ เออ
อืมเอาอันนี้พี่อันนี้พี่ก็สร้างท่านด้วยเหรอ
ใช่ใช่พี่ต้องสร้างด้วยเว้ยเพราะว่าพี่ก็ต้องเอาเงินพี่คืนเหมือนกันพี่ให้เงินเองคงไม่ได้หรอกนะโอเคครับบ้านผมนี่มันดูสวยเหลือเกินโอ้โหผมว่าเชียวว่าทำไมเขาถึงเรียกผมว่าผู้ให้ผู้สร้างสรรค์จิตรกร Starry Night
ไว้ที่หลังแล้วกัน
ตึง
โคตรตึงอะโคตรตึงอะโอเคครับต่อไปพี่จะใช้เจ้า copper ในการสร้างนะครับมันคืออะไรที่ดูดีที่สุดเลยเว้ยแก
อืม เจอ Map
ตอนนี้เวลาผ่านไปสักระยะผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับทุกคนต้องรีบสร้างนะครับผมใช้ WorldEdit ได้นะใช้ WorldEdit ได้นะบอกให้
ไม่เป็นอ่ะ
ลืมไปว่ามันว่ามีอยู่ดิ
ใช้เป็นครับ
ก็ไม่ต้องใช้
ใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้ครับคำสั่ง
อะไรวะ
Minecraft มี command ให้มึงมึงเรียนรู้มึงไม่เรียนรู้กันไม่เกี่ยวกับกูโอเคมาสร้างกันต่อดีกว่าน้องๆพี่ว่าพี่ใช้ทองกับเพชรสร้างดีกว่าพอดีพี่รวยเกินนะ อู้ทองเพชรทองเพชรโคตรดี โอเคเราผมว่าเรามาดูฝั่งตรงข้ามดีกว่าฝั่งตรงข้ามเขาสร้างอะไรนะเอ้ยกายเนี่ยแกสร้างอะไรของแกไหนหนู
หืมบ้านสุดเฟี้ยวเรืองแสง แค่นั้นแหละ
เออหยาบคายเกินเดี๋ยวไปตัดเอาใหม่พูดใหม่
เออ
แกสร้างอะไรของแกไหนหนู
ออกดีอะ
บ้านสุดโหดโหดจริงๆตึงๆแค่นั้นแหละ
ตลกอ่ะ
ตึงไปแล้ว
โอ้
อะไรวะ
ถึงบ้านจะโหดแต่เขาก็ไม่รัก ขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะใครพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
โอเคมาเราสร้างกันต่อดีกว่าครับเฮ้ยตรงนู้นมีคนสร้างบ้านแบบแนว
โอ้โห
Japanese ด้วยว่ะ หรือว่าจีนวะช่างแม่งเถอะ เออเออไอ้กิจซ้ำ
ต่างประเทศแล้วกันนะ
โอเคแล้วเราไปดูเราเราของทีพีไปดูกันดีกว่าทุกคนโอเคครับคนนี้สร้างบ้านสปองบ๊อบโอเคไปอันนี้สร้างบ้านแนวญี่ปุ่นอันนี้ ภาษาประเทศอ่ะอันนี้บ้านไม้เอ่อบ้านไม้เรือนไทยโอเคแต่ละคนมีสไตล์การสร้างที่แตกต่างกันครับโดยเฉพาะบ้านผมผมหรือผมขอสร้างบ้านตั้งชื่อบ้านว่าบ้านเอาชีวิตรอดในคืนแรกแล้วกันนะ โคตรสวยทุกคนบ้านผมนี่มันสวยจริงเลยผมไม่เคยคิดว่าบ้านใครมันจะสวยขนาดนี้มาก่อนแล้วเนี่ยเอาจริงนะน้อง
โอ้ยโมโมเกิน
เกินไปป้าเกินไปป้าโอเคผมคิดว่าบ้านหลังนี้มันจะดูสวยงามอร่ามมาก ดูดีดูดีใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่จริงโอเคครับตกแต่งภายในนี่ผมว่าตกแต่งภายในด้วยนะเนี่ยแม่มาผมจะตกแต่งภายในแบบ ง่ายๆเลยนะผมจะทำการทับเซตเป็น acacia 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 log วู้ ดูดีใช้ได้ใช้ได้ สมแล้วชีวิตเป็นบ้านสถาปนิกมือหนึ่ง <laughs> ไม่อยากโม้หรอกแต่ขอโม้ไปหน่อย
Five minutes later.
โอเคครับตอนนี้นะครับผมปิดไมค์ Discord แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทำการไปแกล้งพวกเขากันนะครับด้วยการที่ว่าผมไปทำการ world edit ไว้ทุกคนก็คือเดี๋ยวผมไปทำการสร้างรูปกระเจียวกระเจียวไว้นะทุกคนนะผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่ากระเจียวคืออะไรนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราพอเราได้รูปกระเจียวมาใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ world edit กันนะฮะนี่อ่าผมเอากระเจียวสีทองแล้วกันนี่เดี๋ยวข้างบนเป็นเพชรอย่างงี้อ่าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผม world edit ผม world edit ผม world edit กันนี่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  โอเค แล้วก็ทับทับ copy โอเคเรียบร้อยครับ มาหลังจากที่ผม world edit เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปแกล้งคนอื่นกันดีกว่าครับน้องๆไปในเวลาอีกประมาณตอนนี้เหลือแค่สามนาทีสุดท้ายไปทุกคนก่อนที่เราเพราะฉะนั้นเราจะแกล้งคนอื่นให้เต็มที่ก่อนที่ผมจะกดปุ่มนี้และชีวิตทุกอย่างก็จะจบไปไปดูกันผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไมค์ Discord กันนะ
รู้ว่าอะไร
อืมเดี๋ยวครับผมเอ้ยอะไรอ่ะอะไรเนี่ยโอ้ยตีอะไรเนี่ยโอ้ยบ้านกู หยุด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 โอ้ย ออกไปโอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยออกไปออกไปชิว
อะไรอ่ะเค
ๆโอ้ยอย่างเกรียนอ่ะ
บ้านญี่ปุ่นโคตรสวย โคตรเกรียนโคตรอันตราย
ว่าระเบิดเนี่ย
เค บ้านบ้านคนนี้โคตรสวยครับน้องๆไอ้เกดเพียวของขวัญมาให้ด้วยว่ะน้องชาย
อะไรวะพี่
ไอ้น้องชาย
โอ้
บึ้มบึ้มเลย
ผมว่ามันไม่น่าสวยนะพี่ชาย มันไม่น่าสวยนะมันไม่น่าสวยนะ
โอเคครับเรามาดูบ้านคนนี้อุ้ย มึ <laughs> งทำอะไรนะท่านผู้ชายฮิโรบายอ่ะ มึงกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้ตาย
บ้าบ้านไงพี่
อ๋ออันนี้ละ โอ้ประภาคารจีนอย่างนั้นเหรอฉันต้องทำให้มันสวยหน่อยแล้วล่ะข้างใน
เอ้ย
Yes จัดไปโคตรเท่ สวยจัดอะเอาจริงน้องๆ
ไม่เป็นไรครั้งนี้ใช้ได้
What the fuck โอเคครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นนะครับในการสร้างบ้านนะครับทุกคนต้องรีบสร้างกันแล้วนะครับบ้าน สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบ
อะไรอะบ้านกู
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านกู
โอ้ย
บ้านกู
บ้านกูบ้านกู
โอ้
โอ้วัตถุบ้านบ้านหาย
เอา
โอเค
ประกาศ
มีคนเอาการระเบิดไปเลย
หมดเวลาแล้วนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เหลือแค่บ้านผมไม่ได้เหลือบ้านเป็นคนสุดท้ายที่สวยที่สุดโอ้
เห็นมันงูแหละ
อะไรอะพวกมึงสร้างอะไรกันเนี่ย โอเคตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมโอเคหยุดหยุดสร้างแล้วหยุดสร้างแล้วหยุดสร้างแล้วน้องๆหยุดสร้างแล้วน้องๆหยุดสร้างแล้วโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าบ้านไหนสวยสุดเพราะมันคนอื่นเขาแบบไม่ทำตามคำสั่งเลยคือมันไม่ออกมาเป็นบ้านนะน้องๆเออ
ไม่รู้เป็นบอก
โอ้ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำตามคำสั่งผมนะผมบอกให้สร้างบ้านเนี่ยเขาไม่สร้างบ้านกันนะน้องๆเออแบบแปลกมากเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการพ่ายแพ้รอบนี้โอเคอุ้ยเอารู้สึกยังไงบ้างไอ้นี่รู้จักกับการพ่ายแพ้รอบนี้ไอ้ทีมงานหน้าใหม่เออแพ้ก็คือแพ้น่ะกระจอกเอ้ย
อ่ะเอา
สร้างเลยโอเคครับคุณกิตคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการพ่ายแพ้รอบนี้ครับที่คุณแพ้ผมแบบราบคาบ
อืม
ตามคาม
อืมมันมันมันจะราบคาบดีไหมหรือแบบพูดไม่ถูกกับพี่
มันไม่เหลือแต่ข้าไปนะพี่
หมดคำจะพูดอะพี่
เอาล่ะไอเด็กเอาล่ะไอเป็นมึงรู้สึกไงกับการพ่ายแพ้รอบนี้วะที่แบบว่าโดนกูจัดการราบคาบด้วยการสร้างบ้านสุดแสนโคตรสวย ไหนบอกมาสิว่าพ่ายแพ้ราบคาบไหม
เอ่อ ให้ให้ให้ระฆังอธิบายกัน
<laughs> โอเคครับทุกคนครับก็ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่หน่อยนะครับในการที่ว่าพี่ชนะในรอบนี้นะครับน้องๆคือเราก็ชนะกันอีกแล้วครับเบื่อว่ะชนะทุกรอบเลย <laughs> มึงทำอะไรกับบ้านกู้
โอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมลืมคอนเทนต์
เฮ้ยมึงทำอะไรบ้านกู โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ครับไปละบายกดไลค์พี่ด้วยแล้วกันน้องๆ